เอาละทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมา เอ่อเล่นรถไถสักหน่อยหนึ่งนะครับนี่เราได้รถไถมานานแล้วแต่ไม่ไม่เคยได้เล่นเลยนะครับผม เอาลองสักหน่อยเอาสักหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยรถไถคันไหนวะ คันไหนอ่ะคันไหนอ่ะคันไหนคันไหนอ่ะ ขออนุญาตเล่นคันนี้เลยล่ะกันนี่ รถไถบ้าบอเลยครับเนี่ยแต่งอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหแต่งได้ไม่เยอะว่ะท่านผู้ชมมันได้นิดเดียวอ่ะ อันนี้ยางนะครับ เออเออ อือ อันนี้มีโซ่เลย โซ่แทรกกุญแจมือ อันนี้มีเครนด้วยนะข้างหลังหุ้ยมีผ่านหน้าด้วยจัดดี ข้างหลังมีเครนด้วยจัดมา ผ่านหน้าไม่รู้จะเกรดได้จริงเปล่านะท่านผู้ชม อันนี้ถังน้ำมันอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้มี โครงเหล็กข้างหน้าด้วยนะเอาจัดมา อันนี้ไฟจัดมาอันนี้อะไรจัดมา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  ไอ้แม็กครับอุ้ยแม็กแดงสวยสีรถ สีรถสีไอหรอ สีเขียวสวย สีเขียวลากัน อันนี้ที่แต่งภายในรถว้าวโอ้มีหมาด้วยไอ้หลงหรือเปล่าครับเนี่ยไอ้หลงหรือเปล่าครับเนี่ย ไอ้หลงก็คือหมาผมนะครับผมมันมันชื่อหลงนะครับผม ปั๊บเรียบร้อยกดแตกหน่อยโอ้โหน้ำน่วงงี้วะ เดี๋ยวเราจะไปเอา คือผมยังไม่รู้เลยท่านผู้ชมว่า ว่ามัน ว่ามันลบรถยังไงอะลบรถออกยังไงอะ อุ้ยโอ้โห บินกระจายเลยว่ะเมื่อกี้ ชนไปเลยรั้วรั้วรั้วเลอะเลอะเดี๋ยวชนไปเลย มันจะต่อได้เปล่าวะเนี่ย ต่อไม่ได้ดิมันจะต่อยังไงวะ ลองต่อข้างล่างนี้ เดี๋ยวหาอะไรต่อมาสักหน่อยนึง โอ้มึงต่อเงินเหรอเนี่ยอุ้ยอะไรนี่คืออะไรวะถังน้ำมันเหรอ อะไรที่แปลกๆอ่ะอยากได้แปลกๆอ่ะ แต่เฮ้ยอันนี้แม่งน่าสนใจดีว่ะ อ่าต่ออันนี้เป็นโอ้พวงรถอีแท็กนี่หว่า พวงรถอีแตน เฮ้ยผมว่าพวงรถอีแตนเมื่อกี้อะดีนะครับ อันเมื่อกี้อะดี อันเนี้ยผมชอบผมชอบอันนี้เอามาเลย เอามาเลยเอามาเลยครับเอามาเลย เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนละกันเนาะไม่เกี่ยวนะอือเติมน้ำมันหน่อยละกัน ทำไมมันจ้าอะไรขนาดนี้วะเนี่ยใครไม่ไปปรับเล่นวะเนี่ย เติมหน่อยละกัน นี่ยี่สิบอ๋อเรามีถังสำรองด้วยนี่ว่า ไม่น่าเปลืองสักเท่าไหร่หรอกมั้งน้ำมันอ่ะ เดี๋ยวเราไปเกตทางก่อนแล้วกันนะครับทุกผู้ชมวันนี้เราเป็นระบบเป็นกู้ภัยแล้วกันนะครับผู้ชมครับ เราจะไปเกตทางกันนะครับ โอ้ย มันจะรอดหรือเปล่าเลยลูกพี่เอ้ย ดูภายในด้วย ว้าวว้าว มีถังน้ำมันด้วยนะครับ ไปกันเลยไปกันเลย เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย คือผมจะเดินทางค่อนข้างที่ไกลนะทางนี้ไปไหนวะท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยากรู้ไหม อ๋อมันก็เลี้ยวมานี่นี่หว่า มันนี่เป็นเป็นภูเขานะท่านผู้ชมครับ เออโอ้โหตรงนี้เป็นป่าว่ะท่านผู้ชมครับเฮ้ยแต่มี เราจะไปทางไหนดีอ่ะ คือแบบนี้มันเอาตรงแล้วแม่งไม่ไม่ไม่ค่อยดีเลยว่ะ เอาไปไปไปก่อน เดี๋ยวไปเกตโคนตรงบึงตรงโคนดูก่อนนะ ตรงบึงตรงโคนอะ โอ้ควันเลยควันหายแล้วเปล่าครับเนี่ย เฮ้ยทุกอย่างมันสมจริงไปหมดเลยนะท่านผู้ชมดูดิ สมจริงจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเห็นโคนก่อนเจอโคนก่อนเดี๋ยวพาไถ ตรงนี้เป็นคือลานอะไรวะน่ะ ลานจัดการแสดงเหรอเนี่ย ทำไมมันกว้างดีจังวะ เราลองไถดูไหมท่านผู้ชม แต่มันไถได้จริงๆนะ ลองไถดูปะ ไม่รู้ไถได้หรือเปล่านะ ฮะ กดยังไงอะ กดยังไงวะมันกดไถยังไงวะ อย่าบอกแล้วว่าไถไม่ได้เนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย ขี้เหร่นะเนี่ยนี่ขี้เหร่นะเนี่ยไถไม่ได้อะลูกพี่เอ้ย ขี้เหร่ซ่า ไถไม่ได้ขี้เหร่นะบอกไว้ก่อนนะ ไถไม่ได้จริงเหรอ ลองลองไปตรงโคนดูนะท่านผู้ชมเออเป็นรถไถที่แปลกแล้วก็ แปลกๆดีอ่ะผมเลยเอามานะท่านผู้ชมผมเอามาตั้งนานแล้วแหละ โอ้ย เออ เฮ้ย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  อ่านี่ไงนี่ไงเขาไถ นี่นี่เขาไถเห็นไหม เออไถหินไปด้วยนะครับ ไถโคลนก็ได้นะครับ เอาเอาไอ้ที่มีแม่งมีมีล้อกลางด้วยเว้ยท่านผู้ชม ไอ้นี่แม่งมีล้อกลางด้วยว่ะ แล้วมันขึ้นยังไงวะ เอาไถมาไถมาน่าจะเอาลงไม่ได้หรอกดูตรงแล้ว เออไอ้นี่ไม่มีล้อกลางเลยข้างหลังเลย รถพี่ไม่เอาขึ้นเลย เอารถท่อนไม้แม่งลอยได้เฉยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  <laughs> มันจะไปได้ปะเนี่ย รถพี่จะไปได้ไหมเนี่ยโอ้โห เอาละค่อยๆไปครับผม เล่นไปชิวๆครับท่านผู้ชมครับนี่นี่ กล่องข้างหลังนี่มันเก็บอะไรได้มะ ฟังเสียงรถขึ้นดิกดสี่ล้อไปครับ แต่พี่กดสองล้อก็ขึ้นไหวนะ เออแบบนี้ก็มีเนาะ เอาลืมซัดว่ะ นี่แหละ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชม โอ้ยบิ๊ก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 พี่จะไปอะไรแรงขนาดนั้นวะ ออม ออมออม ออมเป็ดเอ้ยไม่ใช่ อ๋อเราต้องออกขวาว่ะท่านผู้ชมเอ้ยออกซ้ายนะครับ โอ้นี่เป็นเป็นมันมันเป็นเนินภูเขาเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยเออมันรู้มันรู้นะครับมันรู้เลยว่ามันเป็นเนินนะท่านผู้ชมดูดิ เออมันก็ทำดีว่ะเป็นสามแผนที่สามมิติ ทำโคตรยากนะแบบเนี้ยแผนที่สามมิติแบบเนี้ยนะท่านผู้ชมเนาะ มาแล้วไปแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โหไปแล้ว มาแล้วโอ้โหโอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้โห โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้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  ไถเลยไถเลยกดสี่ล้อไปครับกดสี่ล้อไป ตรงนี้เป็นบึงซะด้วยนะ มันไม่ไถโคลนอ่ะ มันไถแต่กิ่งไม้ดิ เย้ มันไม่ไถโคลนอ่ะท่านผู้ชมเนาะ ไถเป็นบึงนะครับ โอ้จมน้ำโอ้ยเราอยากไถถ้าแบบไถต้นไม้ต้นนี้ได้หรือเปล่าวะ ได้ปะท่านผู้ชม เฮ้ยอืดโอ้โหแม่งดันไม่ออกเลยว่ะเฮ้ยไถได้ไถได้ไถได้ อืดไถได้ไถได้ แต่ว่ามันไถยากนิดนึงว่ะ เฮ้ยน้ำกระเพื่อมเฮ้ย น้ำกระเพื่อมลอยในลอย โอ้ เฮียไถท่อนไม้เสร็จมงเสร็จไม้ได้สบายเลยอ่ะ มันเลี้ยวทางไหนวะเนี่ยอ๋อข้างหน้าละ ตรงนี้บึงอะไรครับเนี่ยบึงอะไรครับเนี่ย บึงอะไรครับเนี่ยโอ้โหน้ำกระเด็น อืม ไปไปไป นี่เลย เดี๋ยวมาดูลุยน้ำตรงนี้นะ มาดูลุยน้ำตรงนี้ มัน มันถามว่าแรงเท่า แรงเท่าจอห์นเดียร์คันนั้นมันไม่นะครับ ไม่ไม่เลยจอห์นเดียร์คันนั้นคือแรงกว่าเยอะเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหงัดขึ้นมา โอ้โหโอ้โห โอ้โหดันมาเลยโอ้โห โอ้โหดูดูกิ่งไม้ดิ โอ้เศษไม้เศษไม้ดันไม่ได้เหรอ ผมมีรากไม้ด้วยนะครับ แม่งมันจัดอะเอ้ย ดูมันไหนมาเลย ดูมันไหนมาเลย มาตรงข้างหน้านี่แหละมา มาเลยมาเลย มาเลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยไอ้ไอ้ อืม อืม ดูดูมันดันมาดิเฮ้ยโอ้โหข้างหลังเปิงเลยว่ะ เออดูมันไถมาดิ สุดจัดจริงว่ะท่านผู้ชมมา เอาแล้วนะอันนี้นะอันนี้ก็อันตรายสุดๆนะ หาทางไปดีๆก่อนเลย เอาแล้ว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 เอาลึกลึกจัดเอาเร็วเอาไปเลย อุ้ยทนสู้ ไม้ไม้ เฮ้ยไม่ใช่ไม้ดิหินหินหินไอ้บ้าไม้ที่ไหนอะ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วน้ำไหลโคตรแรงเลย ลองดูสภาพดิเราอยู่ท่ามกลางน้ำอย่างเงี้ยโอ้โห เอาเร็ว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  เฮ้ยทำไมลงน้ำไม่สะอาดเลยวะไม่เห็นสะอาดเลยวะ ไปเร็วไปเร็วจ้าอยู่ไม่ได้ วิดีโอนี้ก็มาขำๆแล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้นะท่านผู้ชมก็ ชิวๆขำๆเนาะเป็นทางที่เรามาส่งรถให้ลูกค้านั่นแหละนะครับผม ซึ่งทางค่อนข้างที่จะ โหดใช้ได้นะครับอ่ะ โอ้ผมขออนุญาต ขออนุญาตพักแรมอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ขออนุญาตพักแรมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ